สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกๆท่านค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ บุษกรมีข่าวดีมากๆ อยากให้พี่น้องได้รับทราบ และได้ยินดีไปด้วยกันค่ะ ข่าวดีจากธกส.สาขากาฬสินธุ์นะคะ ได้แจ้งกำหนดวันที่สำหรับการโอนเงิน โครงการค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า หรือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ พี่น้องก็จะได้รับเงิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะ ธกส.จะโอนเงินในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ จำนวนทั้งหมด สิบแปด สาขาดังนี้ค่ะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สาขากาฬสินธุ์ สาขาสมเด็จ สาขากุฉินารายณ์ และสาขาหนองกรุงศรี วันที่ สิบห้า ธันวาคม สาขาคำม่วง สาขากมลาไสย สาขาเขาวง สาขาห้วยเม็ก วันที่ สิบหก ธันวาคม สาขาโคกศรี สาขาท่าคันโท สาขานาคู สาขาสหัสขันธ์ สาขาห้วยผึ้ง และในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สาขาฆ้องชัย สาขานามน สาขายางตลาด สาขาสงเปลือย และสาขาสามชัยค่ะ บุษกรเชื่อว่านี่คือข่าวดีข่าวหนึ่งที่พี่ๆน้องๆทุกๆท่านรอคอยกันอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ